รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำไมง้อแกมันยากอย่างเงี้ยฉันใช้ทั้งกายใช้ทั้งใจใช้ทุกอย่าง
ก็ไม่ต้องง้อไงไม่ได้โกรธแล้วก็เป็นเพื่อนกันก็ดีแล้วมากกว่านี้ไม่เอาแล้วเว้ย
ฉันแค่จะมาย้ำเตือนว่า กฎเหล็กมันมีอยู่ว่า ห้ามคบกันเองไม่เช่นนั้นแล้วก็ของรางวัลที่เขียนไว้อด
พี่ไปลาออกจากคณะแล้วว่า
ฮะ
เดี๋ยวต้องไปอ่านเลขมปลายใหม่หมดเลยเนี่ย
ให้ผมช่วยติวนะครับพี่โอม
พลอยดีใจมากเลยนะตอนที่ติมอร์โทรมาบอกว่าโชว์เขายังอยากจัดนิทรรศการรูปภาพพวกเนี้ย
นี่มันเป็นงานส่วนตัวนะเว้ย แกถือวิสาสะอะไรเอางานคนอื่นไปไปจัดงานแล้วก็ไม่ถามสักคำอ่ะ
การที่มีผู้หญิงที่รักเราเนี่ย ทำในสิ่งที่เรารัก โอกาสแบบนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับผู้ชายหลายๆคนนะครับคุณโช มันเป็น exhibition ที่ดีมากๆเลยคุณโช
คือมันไม่เล่าเรื่องเว้ยแต่ว่ามันมีความรู้สึกอยู่ในนี้
รู้สึกอะไร
ฉันชอบแกไง
ฮะ
รู้สึกว่าฉันชอบแก
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Play โหลด Play ดูเพลิน
ไปทางขวาหน่อย ขึ้นขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกโชว์
ไม่ถึงว่ะ
มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ perfect
เออเดี๋ยวไปเอาบันไดมาทำให้ใหม่ นี่แกซีเรียสอะไรนักหนาวะ นี่บ้านฉันนะเว้ยนี่ร้านหน้าห้างไม่เห็นต้องมีต้นคริสต์มาสเลยบ้านก็เป็นคนจีนนี่เอาไฟติดจุ้ยมาติดยังไม่พอใจอีกเหรอ
No it's Christmas serious หน่อยสิถ้าเกิดคนมาเต็มแล้วเนี่ยแล้วเรายังไม่มีต้นคริสต์มาสที่เสร็จ เราจะเต้น Jingle Bells Rock ได้ยังไงล่ะ
นี่นี่จะบ้าเลยเปล่าใครจะมาเต้นกับแก เนี่ยดูดิต้องไปเอาบันไดใหม่มาโอ้ เอ้า
โอ้เข้าบ้านทำไมแต่งตัวไม่แคร์ลมหนาวเลยอ่ะจ๊ะนี่มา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 ฉันให้ความอบอุ่นเธอเอง
<laughs> ไม่เป็นไรครับป้า ว่าแต่กรุงเทพเนี่ยมันก็หนาวแค่ยี่สิบห้าองศาเองนะครับ ป้าแต่งตัวยังไงมันติดลบอ่ะ
แหมเทศกาลวันหยุดทั้งทีฉันก็ต้องไปเที่ยวบ้างสิจ๊ะแต่จะให้เที่ยวอยู่แค่แถวๆนี้เหรอ No คือพอดีว่าอีเทนกัปตันเรือที่แชทอยู่กับฉันตอนนี้เขาชวนฉันไปดูวาฬสีน้ำเงินแล้วก็จูบกันใต้แสงเหนือแถบสแกนดิเนเวียโน่นน่ะ แต่แต่แต่ก่อนไปฉันไม่ลืมนะจ๊ะ
ลืมอะไรอะป้าค่าเช่าบ้านก็จ่ายไปแล้วไง
ไม่ใช่ยะนี่พวกเธออีกไม่กี่วันมันก็จะสิ้นปีแล้วนะยังจำกติกาที่ฉันบอกมาต้นปีได้หรือเปล่า
ที่บอกว่าใครหาแฟนได้ภายในปีนี้เนี่ยจะได้สิ่งที่ต้องการใช่ไหมครับ
แน่นอนจ้ะแต่ว่าคำขอของติมอร์กับโชเนี่ยก็ต้องเป็นโมฆะไปนะจ๊ะเพราะว่าเธอสองคนน่ะคบกันเองอันนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่าโชว์ก็คือของขวัญที่ดีที่สุดของติมอร์
หมอก็คือของขวัญที่ดีที่สุดของผมเหมือนกันครับ
โอ้โห
เป็นไรพี่
เป็นเลือด
แต่อย่างน้อยเราก็ยังเหลือไซย่าที่เป็นความหวังสุดท้ายของพวกเรา เรื่องน้องโฮมนี่ไปถึงไหนแล้วคะ
อ๋อ ก็ก็ดีครับ ก็ พอมีลุ้นอยู่อะ
เฮ้ยพูดให้มันมั่นใจหน่อยดิวะ
พยายามเข้านะจ๊ะยังพอมีเวลาเหลืออยู่ไซย่าของขวัญที่เธออยากได้อะรอเธออยู่
เอ้ยเออว่าแต่ของรางวัล พวกเองเขียนอะไรลงไปวะ
It's a secret.
โอ้โห ไม่จำเป็นจะต้องเป็นความลับอะไรอีกแล้วละจ้ะเพราะว่ายังไงติมอร์กับโชก็ไม่มีวันจะได้ของนั้นอยู่แล้ว คือติมอร์น่ะเขาเขียนว่าเขาอยากจะไปใช้ชีวิตเป็น Londoner ส่วนโชก็อยากจะได้ชื่อว่าเป็น artist ที่มี exhibition งานศิลปะเป็นของตัวเองจ้ะ
อืม It doesn't matter ได้ยังไงคะ พวกเราสองคนน่ะช่วยกันทำความฝันของโชว์ให้เป็นจริง โชว์ก็มี exhibition เป็นของตัวเองแล้ว
ใช่ครับ <coughs> ต้องขอบคุณติมอร์แล้วเนาะ
ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง อยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง แม้จะได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน คนไม่มีแฟน
ซีรีส์นี้นะฮะที่
รับปานาคอตต้าไหมคะ
ท้องฟ้า
รับปานาคอตต้าไหมคะ
ทำอะไรเนี่ย
เสิร์ฟปานาคอตต้าไง
ฉันจะรู้ได้ไงว่าทุกคนที่กินปานาคอตต้าแกไปไม่ท้องเสียหมดแล้วเนี่ย
โชนี่แกดูถูกฝีมือฉันมากเลยนะฉันอุตส่าห์อดหลับอดนอนเพื่อทำสิ่งนี้เลย
จ้าขอบคุณจ้าดาริ่งจ๋าแต่ประเด็นก็คือขนมเนี่ยเขาซื้อเอาก็ได้ไม่เห็นต้องทำเองเลย
ก็ฉันอยากช่วยอยากมีส่วนร่วมไง
แกก็ช่วยฉันมาตลอดแหละ ดูดิ ฉันมีวันนี้เพราะแกนะเว้ย ขอบคุณที่แกมองเห็นตัวตนของฉัน แล้วก็ไม่เคยดูถูกความฝันของฉันด้วย แกเป็นคนเดียวเลยนะเว้ย ที่บอกว่าความฝันของฉันสามารถเป็นความจริงได้อะ ขอบคุณนะ อืม
บ้านี่มันไม่ใช่เวลามาสุยกับแฟนไหมล่ะ
เขินเลยล่ะ
ไม่เขินไปทำงานไป
นี่ สวัสดีครับพี่
โอ เอ็ม จี แล้วนี่ you บอกผู้ชายของ you ให้รู้หรือยัง
ยังเลยค่ะ ติมอไม่รู้จะบอกโชว์ยังไงดี
แต่ยังไง you ก็ต้องรีบบอกเขานะ เพราะยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็ต้องรู้อยู่ดีว่าที่ลอนดอนน่ะ ติดต่อ you ไปทำงาน
คือที่ไม่บอกไปเพราะติมอยังลังเลอยู่ค่ะนี่คือโอกาสที่ดีเป็นสิ่งที่ติมออยากทำมาตลอด แต่ติมอก็ยังอยากอยู่กับโชว์ เราก็ยังคบกันไม่ถึงเดือนเลยนะคะเนี่ย
Listen to me คนอย่าง you อ่ะเคยขาดผู้ชายเกินกว่าสองอาทิตย์หรือเปล่า แล้วงานดีๆอ่ะไม่ได้จะเข้ามาบ่อยๆ เหมือนผู้ชายนะ แล้วนี่สัญญาว่าจ้างตั้งห้าปีอ่ะ โอ เอ็ม จี you จะได้ไปทำงานแล้วใช้ชีวิตแบบ Londoner อย่างที่ you ต้องการแล้วนะ
แต่โชว์
You มั่นใจแล้วเหรอ ว่าโชว์คือ Mister Right ของ you
เราไม่มีวันรู้หรอกค่ะว่าคนที่เราคบอยู่มันใช่หรือเปล่าติมอรู้ว่าตอนนี้ติมอ happy ดีแล้วติมอไม่อยากจะเสีย moment นี้ไป
แต่ถ้า I เป็น you แล้วแล้วก็ I จะเลือกงานเลือกอนาคต เพราะว่างานแล้วก็เงินเนี่ย ยังไงก็ยังอยู่กับ you แต่ผู้ชายนี่สิ เอาแน่เอานอนไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันข้าวเรานะเฮ้ย
ป้อนมั่งดิ
เอามานี่เลย
กินเออ
พวกนายชอบอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ
ป้อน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  เฮ้ยแอน ฮะ นี่ มันดูโล่งๆปะวะ เออว่ะก็เปลี่ยนหนูกันย่านอ่ะ ต้องมีคู่มาเนี่ยใช่ใช่ใช่ อ๋อ นางผู้หญิงนั่นไงที่ห้าวๆอ่ะ
ทำไม หนวดไม่อยู่ พวกนายมีธุระอะไรกับหนวด
ไม่มีหรอก แต่ว่า นางไม่อยู่ก็ดีนะจะได้ทำอะไรแบบสะดวกสะดวกหน่อยใช่ไหมอกใจจัดไปจัดไป ไอ้แอน
อ้าวหนวด เลิกเรียนเราก็รีบกลับเลยอะ ไปไหนมา
ไปทำงานพาร์ทไทม์มา แต่งมาสคอตแจกใบปลิว
อ้าวหนวด จะรีบไปไหนของเขานะ
โอ้โห นี่ลงทุนซื้ออาหารเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยว ทำเองไง ทำเองหมดเลย <coughs> เชิญนั่งครับคุณผู้หญิง
ขอบคุณค่ะ
ช่วยไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วนี่เนื่องในโอกาสอะไรคะคุณผู้ชาย
ผมได้โปรเจกต์ใหม่มาทั้งที มี exhibition เป็นของตัวเอง มันเป็นความฝันฉันตั้งแต่ป .สี่ เลยนุ้ยมันก็ต้องฉลองกันหน่อยดีวะ
จ้าจ้าเข้าใจละ โชว์ฉัน
อีกเรื่องหนึ่งจะบอกว่า หลังจากจบ exhibition แล้วอะ ไปยุโรปกันปะ สักสองอาทิตย์ จะให้ไปอยู่ลอนดอน เป็น Londoner แบบ chic chic cool cool เก๋ๆไปหาเพื่อน ตกลงไหมครับคุณผู้หญิง แล้วเมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะ
ไม่มีอะไรแล้วแหละ กินกันเถอะฉันหิวละ
เราอาจจะเป็นได้มากกว่าแค่ ติวเตอร์กับลูกศิษย์ก็ได้นะ
พวก you โอเคกันหรือเปล่าจ๊ะ ถึงแม้ว่าแฟน you จะไปเป็น Londoner ห้าปีเนี่ย you ไม่ worry เลยเหรอ
พี่จะทราบหมายความว่าไง
คนไม่มีแฟน